สำหรับใครที่เลื่อนเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ อาจารย์ทำนายทายทัก และขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของท่านตกมาปีนี้ ดวงชะตาชีวิตของท่านกำลังจะหลุดพ้นวิบากกรรมต่างๆ จะได้หลุดพ้นสักที วาสนาของท่านที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ จะได้มีบุญบารมีที่สูงส่งเอามากๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ทางช่องของเราขอน้อมรับคำทำนายและยินดีต้อนรับ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือค่ะ หากท่านใดได้ฟังคลิปวิดีโอนี้ แล้วอย่าได้เลื่อนผ่านและส่งต่อกับคนที่กำลังพบเจอปัญหาวิบากกรรมต่างๆ เมื่อท่านผู้ฟังได้แชร์คลิปออกไปแล้ว ขอให้ตัวของท่านนั้น ได้พบได้เจอ แต่สิ่งดีๆ โชคลาภวาสนาจะถาถมเข้ามาหาตัวท่านอย่างแน่นอน ขอให้ตัวท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ขอให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ขอให้ท่านนั้นมีช่องทางในการทำมาหากิน และได้พบเจอแต่คนดีๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ ทั้งหมดทั้งมวล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา ไม่หมดไม่สิ้น ขอให้ท่านนั้นเป็นคนที่รับโชครับลาภ ได้จับเงินแสนแหวนเงินล้าน ในชั่วข้ามคืน คำทำนายทายทักหลากหลายช่องทาง ขอให้ท่านที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ น้อมรับจากนี้เป็นต้นไป ดวงมหาเศรษฐีกำลังจะมาถึงตัวท่านแล้ว สำหรับท่านใดที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ สำหรับปีนี้จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองเข้ามาหาตัวท่าน โดยที่ไม่หยุดยั้ง ตัวท่านจะได้เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง เพราะเหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษากับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ตัวท่านนั้นจะหมดหนี้หมดสิน มีเงินทองจับจ่ายใช้สอยตลอดปีและตลอดไป คนที่มีลายมือกากบาทเป็นเทวดานางฟ้า เป็นคนที่มีวาสนาและได้สร้างบุญมาเยอะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น อดีตเป็นเหล่าเทวดานางฟ้า ลงมาเพื่อที่จะสร้างบุญสร้างกุศล และสร้างความงามความดี เหตุการณ์ที่เกิดกับท่าน ดวงของท่านนั้น ถือว่าดีมากๆ จะประสบความสำเร็จตลอดชีวิต แต่โชคชะตาของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ต่อจากนี้ไป สิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามาเกิดกับตัวท่านแล้ว วาสนาของท่านที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้ตกตำแหน่ง ที่มุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง มุ่งตรงไปข้างหน้า ตัวท่านนั้นจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยมั่งคั่ง ไม่ว่าจะด้านการงาน การเงิน และท่านนั้นจะคล่องตัว ราบรื่นมั่งมีสีสุขด้วยทรัพย์สินเงินทอง ตัวของท่านนั้นที่จะมีความสำเร็จ หมายจะมีเงินทองหล่องล้อมรอบตัวของท่าน และจะมีโชคลาภลอยเข้ามาเยือน ทำให้ตัวของท่านนั้น หมดหนี้หมดสิน และมั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ ต่อจากนี้จะมีแต่คนดีๆเข้ามา คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย เฉลียวฉลาด และชะตาของท่าน เป็นช่วงที่ดวงกำลังเปิด ทำอะไรนั้น ล้วนแต่ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง จนคนรอบข้างอิจฉา ดวงชะตาของท่าน ทิศทางที่ดีจากร้ายกลับกลายเป็นดีรุ่งโรจน์ ประสบความสำเร็จ อย่าหันมองไปข้างหลัง จงมองไปข้างหน้า ดวงชะตาของท่านจะพบเจอกับทุกสิ่งทุกอย่าง อำนาจวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ใครก็ตามที่กลั่นแกล้งโชคชะตาของท่าน ทำได้ยากมาก ดวงของท่านตกในปีนี้ ตำแหน่ง แก่งแย่งชิงดี อำนาจวาสนา ท่านนั้นควรจะจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยบุญบารมีของท่าน จะต้องหมั่นทำบุญ และดวงชะตาพลิกผันผ่านไปในทิศทางที่ดี คนอื่นจะไปค้าขายใหญ่โตในที่ใด เราทำอีกอย่าง งานเล็กงานใหญ่ รวมๆเข้ากันก็ใหญ่เช่นกัน ท่านใด ที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ท่านนั้นโดดเด่นค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องเงินทอง จะคล่องตัว เงินจะไหลนองคลองไหลมาแบบไม่ขาดสายค่ะ สิ่งที่จะเอ่ยต่อไปนี้ อาจารย์โหราศาสตร์หลากหลายช่องทาง ในสมัยโบราณ ที่คนต่างให้ความเคารพนับถือ หากท่านใด ที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเพราะดวงชะตาของท่านนั้นค่ะกำลังจะหลุดพ้นกับวิบากกรรมต่างๆ ดวงชะตาของคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีบุญบารมี อำนาจวาสนาที่สูงส่ง เป็นเพราะกรรมเก่าตั้งแต่อดีตชาติทำให้ท่านนั้นเอาชีวิตเกือบไม่รอด แต่ทุกท่านก็แคล้วคลาดปลอดภัยตลอด สำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีบุญญาธิการ พวกเหล่าเทวดาจะไม่ยอมให้ท่านนั้นเป็นอะไรเด็ดขาด เพราะ ท่านนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกเส้นทาง เพราะตัวของท่านนั้นเป็นคนที่เทวดาปกปักรักษา ถ้าหากว่าท่านนั้นได้ทำความดีแล้ว บุญกุศลที่ท่านทำมานั้น จะคอยปกปักรักษาให้ชีวิตของท่านได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ที่ไหน เทวดาปกปักรักษาให้ตัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขในทุกๆด้าน จะได้รับอานิสงส์มากกว่าคนทั่วไปหลายสิบเท่า วันไหนที่ท่านนั้นได้ทำความผิดสิ่งลี้ลับต่างๆ ก็จะลงโทษตัวของท่านหนักหนาสาหัส ถึงแม้ว่าคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ จะได้สัมผัสพิเศษยามต่างๆ ก็ไม่ได้วิเศษดีไปหมดทุกอย่าง คนที่มีลายมือกากบาทนั้น มักจะมีข้อเสีย และสามารถสัมผัสกับผู้อื่นได้ และสามารถแก้ไขปัญหากับคนอื่นได้ แต่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาตัวเองได้ สำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นดั่งมนุษย์กึ่งเทพ ที่เป็นตัวแทนส่งลงมาเกิด เพื่อมาสะสมบารมี สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบุญบารมีสะสมความดี ดวงชะตาของท่านที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบปี เนื่องจากว่ามีการเคลื่อนย้ายของดาวพระราหู ทำให้ตัวของท่านนั้น จะมีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ และจะมีดวงที่ดีได้หลุดพ้น จากดวงร้าย และหมอดูหลายๆสำนักนั้น ได้ทำนายทายทักออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า มีดวงชะตาโชคลาภ ดวงจะโดดเด่นมากที่สุดในรอบสิบปี ตัวของท่านนั้นอาจจะได้ยินคำโบราณนั้นว่า แข่งเรือ แข่งพายน้ำ แข่งกันได้ แต่จะเขียนบุญวาสนาไม่สามารถแข่งกันได้เลย อะไรก็ตามค่ะที่เป็นของท่านอยู่แล้ว เมื่อได้ถึงเวลาก็จะกลับมาเป็นของท่านเหมือนเดิม ที่สำคัญนั้นไม่ต้องไปเสริมดวง หรือแก้เคล็ดให้เหนื่อย เพราะบุญเก่าบารมีเดิมของท่านนั้น ที่เคยได้สร้างสะสมมาในอดีตชาติ จะส่งผลโดยตรงให้กับดวงชะตาของท่านนับจากนี้เป็นต้นไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สิน ตัวของท่านนั้นก็สามารถปลดหนี้ปลดสิน ตัวของท่านนั้นนับจากนี้เป็นต้นไป ถ้าหากว่าหนี้สินมากมายสักเท่าไหร่ ตัวของท่านนั้นนับว่าจะมีโชคใหญ่ โชคลาภวาสนาจะเข้ามาเยือน สำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น ก็จะประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย ที่สำคัญตัวของท่านนั้นยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่เสมอ ตัวของท่านนั้น พ้นจากวิบากกรรม และแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีสิ่งอันตรายเข้ามาใกล้ตัวท่านได้ ถ้าหากตัวท่านนั้น หมั่นทำบุญ ถือศีลภาวนา เจริญสมาธิ ถือศีลห้า วันพระอย่าได้เว้น ขอให้ท่านนั้นทำจิตใจให้แจ่มใส จะเป็นการเสริมดวง เปิดทางด้านที่ดี กับตัวท่านเองค่ะ และให้ท่านนั้นรับพลังงานบวก จะวิ่งเข้าหาตัวท่านในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่ใจกว้าง โดดเด่น ห้าวหาญ กล้าทำ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ และกล้าลงมือทำ เป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่ พูดคำไหนคำนั้น สามารถเป็นผู้นำได้ดี และเป็นคนที่พูดจามีเหตุผล ถ้าหากใครก็ตาม ที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะมือซ้าย หรือมือข้างขวาก็ดี ท่านนั้นเป็นคนที่มีซิกเซนส์ค่ะ และท่านมีสัมผัสที่หก ท่านใดก็ตาม ที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ท่านมีพระเกศคุ้มครอง มีจิตใจห้าวหาญ ไหวพริบปฏิภาณ น่าเหลือเชื่อ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือท่านทุกครั้ง ที่มีภัยอันตราย สำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่จริงใจ รักใครทุ่มเททุกอย่างได้ เพื่อความรักยอมเอาชีวิตเขาแลกได้เลย แต่ก็มีข้อเสียอีกอย่างก็คือ เป็นคนที่ขี้ระแวง ขี้หึงขี้หวง จนทำให้อีกฝ่ายอึดอัดใจ แต่ก็มีข้อดีค่ะ คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เอาใจเก่ง ไม่ว่าจะเอาใจพ่อแม่ เอาใจแฟน เอาใจเพื่อนพี่น้อง ถ้าได้รักใครรักจริง และไปเป็นคู่ครองถือว่าโชคลาภสุดๆ นับจากปลายเดือนต่อไปนี้ ดวงชะตาท่านนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆ แบบผิดหูผิดตา ก็ว่าได้ หลังจากสิ้นเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป แห่งห้วงแห่งเวลามหาโภคทรัพย์ ดวงมหารวยของท่าน พูดง่ายๆก็คือ ตัวท่านนั้นต้องการสิ่งใดก็จะได้ดั่งใจหมายทุกอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองและโชคลาภทั้งหลายนั้น ถ้าหากท่านมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ใหญ่ ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะซื้อแบบตั้งใจ หรือแบบไม่ได้ตั้งใจก็ตาม รางวัลใหญ่นั้นจะวิ่งเข้าหาตัวท่าน คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ถ้าหากท่านนั้นรับราชการ ก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโต จะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ที่ใหญ่โต มีอำนาจวาสนา และมีอารักขาบริวารมากมาย เพราะเป็นคนที่พูดจาที่น่าเชื่อถือ มีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเอง เป็นผู้ใหญ่ใจกว้าง บุญสุนทานชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ ในตำราโบราณโหราศาสตร์ ได้กล่าวเอาไว้ว่า ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ชีวิตของท่านจะหนีไม่พ้นความร่ำรวย ตัวท่านนั้นจะได้ลาภลอยแบบฟุกๆ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีบุญญาธิการที่สูงส่ง เทวดาอารักษา ที่เคยรู้จักกับท่านตั้งแต่อดีตชาติ ว่าจะให้โชคลาภกับตัวท่าน และอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้เยอะๆค่ะ ว่าจะเกิดอะไรกับตัวท่าน ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกครั้ง เพราะตัวท่านนั้น มีเทวดาคอยปกปัก ให้ตัวท่านนั้นแคล้วคลาดปลอดภัย สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่เหล่าเทวดาลงมาเกิด ให้ท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทาน สร้างกุศลให้กับตัวเอง วันพระให้ปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญกับคนที่ยากไร้ และไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีทรัพย์สินเงินทองให้ท่านนั้น บริจาคสิ่งของเครื่องนุ่งห่ม บุญกุศลเหล่านี้จะคุ้มครองให้ท่านนั้น แคล้วคลาดปลอดภัย นับจากเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะ ทางช่องของเราขออำนวยอวยชัยให้กับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จงน้อมรับคำทำนาย และขอให้ท่านนั้นอยู่เย็นเป็นสุข ชีวิตร่ำรวย มีกินมีใช้ เหลือใช้เหลือเก็บ อย่าได้ขาดมือ เป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน และอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง นับจากนี้เป็นต้นไป ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ